ะ อับกดกุยแม่ สวัสดีนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาแม่มะลิไปพักผ่อนที่ป่านะคะ วันนี้เราได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะ เราได้นำแม่มะลิมาผูกเอาฤกษ์เอาชัยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้บ้านแม่มะลิทองยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดินทางไปดูที่แม่มะลิพักผ่อนนะคะแม่ๆค่ะ คำรักคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกับเราได้นะจ๊ะ สวัสดีนะคะ แม่มะลิเดินหน้านำหน้าพ่อควานไปเลยค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆจ้าแม่ๆจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้กรอพิจี้โนกี้เหรอ ค่ะ วันนี้จะพาแม่มะลิไปพักผ่อนที่ป่านะคะ ดูเหมือนแม่มะลิจะเจอของกินอะไรบางอย่างนะคะ มะม่วงนั่นเอง เดินเดินเดิน นั่นนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านเรานะคะ แม่ไม่ได้อยู่หมู่บ้านตาทินนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะแม่ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าภาพสั่นยังไงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ก็พาแม่มะลิไปพักผ่อนแล้วนะคะ หลังจากที่ขายผลไม้เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขี้แล้วนะคะ โอ้ จากที่บ้านแม่มะลิไปที่ผูนะคะ ประมาณ 300ถึง400 เมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ พาแม่มะลิยืดเส้นยืดสายด้วยนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยค่ะแม่แม่ค่ะ บ้านแม่มะลิก็จะแม่แม่ค่ะลมพัดเย็นสบายค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะ พูดคุยกับเราได้นะคะแม่แม่ค่ะ ค่ะคุณพี่ทัดดาวบ้านสวนสวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ ตอนสายสายตอนเที่ยงเที่ยงนี่โอ้โห อากาศจะร้อนมากๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะ พอตกมาช่วงเย็นก็โอ้ยลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ค่ะแม่มะลิก็ได้เดินลงไปนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆค่ะวันนี้มาพาเดินป่านะคะ กรุงเทพฝนตกมานิดนึงค่ะแต่อากาศร้อนเหมือนเดิม อยู่นี่ไม่ตกนะคะแต่ก็แบบ มืดๆครึมๆนิดนึง ลมเย็นสบายดีค่ะ นี่นะคะก็จะผูกน้องไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เพราะว่าบ้านน้องยังไม่เสร็จนะคะตอนเช้านี้ก็ ไปผูกแค่เอาฤกษ์งามยามดีนะคะ เพราะว่าช่างเพิ่งมุงหลังคายังไม่เสร็จนะคะแม่ๆค่ะช่างยังมุงหลังคายังไม่เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ นางแบบของเราวันนี้นะคะ พี่ช้างตัวใหญ่ ลมพัดเย็นมากสบายมากๆเลยค่ะแม่ๆค่ะ เอ้ย มีคนแอบกินนะคะแม่ๆค่ะ เฮ้ยเอ้ย มีคนหิว <laughs> ไปค่ะแม่มะลิค่ะไปพักผ่อนนะคะ
โอ้ตีมันตลอด
นี่นะคะ ที่นอนของแม่มะลินะคะ
คือมันก็นอกมันก็นอก
มีต้นสับปะรดมีต้นอ้อยนะคะ ไว้ให้กินก่อนนอนนะคะแม่มะลิค่ะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ้าภาพมันเบลอไม่ชัดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าในป่าก็สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแม่ๆค่ะ นี่แม่มะลิมาบอกสวัสดีตอนเย็นนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านดรชยานันท์มากๆเลยนะคะ ที่มอบสับปะรดให้ชาวช้างทุกเชือกเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะดรชยานันท์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาต่อชาวช้างนะคะแม่พระของเรานะคะ ดรชยานันท์ค่ะ กินเลยค่ะ กินไม่หยุดเลยค่ะแม่ๆค่ะ แม่ๆค่ะแม่ดูพระอาทิตย์ตกนะคะสวยมากๆเลยค่ะ มันจะย้อนแสงนิดนึงมันมองไม่ค่อยเห็นสวยเท่าไหร่อะค่ะ ลมเย็นสบายค่ะแม่ๆค่ะ
เวลาที่ถูกตอนเย็นตอนเย็น ที่ถูกมีตอนเย็น ว่าหลังคาให้เสร็จ
นี่นะคะ แล้วก็พาแม่มะลิมาปลูกไว้ที่ป่ากันนะคะ เนื่องจากว่าช่างยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังมุงหลังคาไม่เสร็จนะคะ แต่วันนี้ตอนเช้าก็ได้เอาแม่มะลิไป ผูกไว้เอาเลิกเอาชัยก่อนนะคะ 20-30 นาทีค่ะ ตอนเย็นเราก็จะมาผูกไว้ที่ป่าเหมือนเดิมนะคะ
เราเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ไปดู
ค่ะถ้าว่าช่างมุงเสร็จเมื่อไหร่เก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะพาแม่มะลิไปอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอวันนะคะ เพราะว่าเราตอนเนี้ยตอนเช้าเราเอาวันเรียบร้อยแล้วค่ะ วันอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อยู่ร่ำอยู่รวยค่ะ
อืม ไปสอง
ลมเย็นดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวตอนดึกรอประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก่อนพ่อควานจะเข้านอนนะคะพ่อควานก็จะมาโยนหญ้าให้แม่มะลิอีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือให้กินไปก่อนนะคะ มีต้นอ้อยแล้วก็มีต้นสับปะรดค่ะ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็จะมาโยนให้อีกรอบก่อนนอน แล้วก็ แม่มะลิก็นอนอยู่ที่นี่นะคะ
คือแม่ที่ไหน
ตอนเช้าพ่อควานก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ก็จะมากวาดเนี่ย กองเศษหญ้านะคะ กองขี้ช้างนะคะ กวาดกองกองแล้วก็พาแม่มะลินะคะ ไปกินน้ำค่ะ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ บางวันนะคะ ถ้าวันไหนที่ขายผลไม้หมดเร็วนะคะพ่อควานก็ ตัดเอาต้นนั้นนะคะ ไว้ปลูกต่อนะคะ เป็นพันธุ์ปลูกต่อ แล้วก็เอายอดให้แม่มะลิกินค่ะ เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูฝนหน้าฝนแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกหญ้า เราไม่ต้องรดน้ำอาศัยน้ำฝนค่ะแม่ๆค่ะ ในตอนนี้เราก็มีต้นหญ้าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ เป็นต้นหญ้าเนเปียค่ะ แล้วก็ปลูกได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ๆเลิกงานหรือยังคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่ๆคะที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
เงินแต่เงิน
สวัสดีจ้า
ไม่ นิดเดียวกิโลเต็มนอนลงเกี่ยวมันคือ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะแม่มะลิค่ะ เดี๋ยว2 ทุ่ม 3 ทุ่มพ่อควานจะมาโยนหญ้าให้อีกรอบนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลูกควานก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะแม่ๆค่ะ ขับรถซาเล้งนะคะ บรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านเรานะคะแม่ๆค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะแม่ๆค่ะ อ๋อ มันก็เปิดอันนี้วะ เปิดอันนึงบ่ พอเปิดได้นึงบ่ เปิดนึงบ่ นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณดร.ชยานันท์มากๆเลยนะคะ ที่มอบสับปะรดให้ชาวช้างวันนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้ไปขนสับปะรดมาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะดร.ค่ะ นะคะต้นสับปะรดนะคะ ไว้ให้แม่มะลิได้ทานนะคะ ขอบคุณนะคะดร.ค่ะ ขอบคุณนะคะดร.ทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้ ก็ได้ไปขนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะแม่ๆคะสำหรับวันนี้ลูกควานก็ขอจบไลฟ์สดเพียงการเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแม่ๆค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ อย่าลืมทานข้าวเย็นด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาจ้าแม่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ